ขาจิ้นกรี๊ดเลย โบว์ เมลดาลงคลิปอาเล็ก ธีรเดชในสตอรี่ สมใจกองเชียร์แล้วล่ะค่ะ เมื่อล่าสุดนางเอกหุ่นดีสาวโบว์ เมลดาทำเซอร์ไพรส์ลงคลิปของตัวเองกับหนุ่มคู่จิ้นคนใหม่อาเล็ก ธีรเดชใน IG Story ซึ่งงานนี้ก็เล่นเอาขาจิ้นส่งเสียงกรี๊ดกันดังลั่นเลยล่ะค่ะ แต่ช้าก่อนนะคะ งานนี้คาดว่าอาจจะไม่ใช่ซีนเปิดตัวแกรนด์โอเพนนิ่งอย่างเป็นทางการอะไรหรอก แค่สาวโบนั้นไปร่วมพูดคุยเป็นแขกรับเชิญ ชิมอาหารที่หนุ่มอาเล็กทำในรายการ อาหารของอาเล็กในช่อง YouTube ของฝ่ายชายตามเสียงเรียกร้องของแฟนๆเท่านั้นเองล่ะค่ะ แต่ถึงจะยังไม่ได้เปิดตัวหรือฟันธงสถานะแบบชัดๆจากทีเซอร์ที่เห็นก็ทำให้ชาวเน็ตฟินกันสลบสัมผัสได้ถึงออร่ามุ้งมิ้งกระฉูดทะลุออกมาได้เต็มๆแล้วล่ะค่ะ คาดว่าอาหารของอาเล็กจานนี้น่าจะหวานจนไม่ต้องเติมน้ำตาลให้เหนื่อยเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ